ตลอดถึงท่านผู้ปกครอง ตลอดถึงนักเรียนทุกท่าน ท่านผู้มีเกียรติผู้ทรงเกียรตินะครับในโอกาสวันนี้ ตอนนี้รับชมนะครับการแสดงนะครับของเด็กนักเรียนโรงเรียนบ้านแม่แฝกนะครับ ได้แสดงนะครับต่อเนื่อง ให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องนะครับท่านผู้มีเกียรติผู้ทรงเกียรติ ได้รับชมนะครับ สำหรับนะครับในโอกาสนี้นะครับการทอดนะครับผ้าป่าก็คงจะทอดในเวลาประมาณนะครับสองทุ่ม
ยิ้มหน่อยลำเพชร
สำหรับโรงทานนะครับ ที่ได้นะครับจัดนำโรงทานมาจัดเลี้ยง
ยิ้มด้วย ยิ้มด้วยลูกยิ้มด้วย แม่เอิญมันร้องยิ้มเหรอยิ้ม
ทดสอบทดสอบ หนึ่งสองสามทดสอบหนึ่ง สำหรับโรงทานทุกโรงทานนะครับตอนนี้รับพรจากข้าพระคุณเจ้าก่อนนะครับเนาะ ที่พี่น้องศรัทธานาบุญนะครับ ตังแม่บ้านก็ดีนะครับ บอกว่าตังพี่น้องนะครับตังบ้านชมแฝกนะครับพี่น้องทางบ้านแม่แฝก ตลอดถึงพี่น้องหมู่ที่เจ็ดหมู่ที่สิบนะครับ โดยทาง ท่านผอ.ก็ขอขอบคุณ น้ำจิตน้ำใจนะครับพ่อแม่พี่น้องที่นำโรงทานมาจัดเลี้ยงในโอกาสวันนี้ วันนี้ก็รู้สึกว่านะครับอิ่มอกอิ่มใจนะครับ ตอนนี้ รับพรจากข้าพระคุณเจ้าก่อนนะครับ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิตังปริตังตุมังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาเอวังโหตุลีลาอาจารย์วันนี้ขอให้สุขลีโยที่โยที่ยกนาสวัสดีค่ะอาจารย์เจ้าภาพโรงทานคุณครูพร้อมคณะและแจก คุณพระก่อนในอาวุธปิดาชุมชนในบ้านดงลีขอบุญเลี้ยงบุญคุ้มคร แจ้งเป็นบ้านแม่แบบแม่เด็กหญิงชายชัชรินคุณยาเด็กหญิงพุทธาไปนะเด็กหญิงเกวารินเด็กหญิงปานิตาคุณชายสงกรานต์เด็กชายสุรินเด็กชายนาวินลูกที่เก้าวันเด็กหญิงรัตยาเด็กหญิงพงศรเด็กหญิงพัชริดาเด็กหญิงธัญพรคุณจะมารับคำคุณคุณวันธนาเด็กหญิงคุณสายันคุณทองเพียรทองดี อาผู้ปกครองเด็กชายเป็นต่างก็พร้อมด้วยยัง อาสมาคมกู้ภัยดวงใจไทยพิทักษ์เรียนที่คิวและคุณไทยเรียนหลวงคุณวาคดีเทศาชุดปากกายปันคุณสุมาลีแสงคำและผู้ปกครองเด็กหญิงคุณสุนิตาศรีลุงพานพ่อแม่หลวงที่พ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนพ่อด้วยผู้ปกครองเด็กชายคนนี้เกียงไกรเจ้าพ่อผู้ปกครองเด็กหญิงคนนี้และผู้ปกครองเด็กชายทางว่าไม่ได้กำลังประมาณก็แกงแต่ห้องลงมายังกับผู้ปกครองราชาโดยบอกก็ต่อของให้และเป็นโลกศาสนาศาสนาสวัสดิการเรื่องในทำบุญครบรอบอาโรงเรียนหนึ่งร้อยสามปีและครั้งนี้ดีก็ไม่สมให้แก่สมการประการนะครับเราเรียนธรรมะสถานธนาของเจ้าพระองค์หลักษา อามีแล้วตอนใดของสมใจใจให้เลยหลวงพ่อการเสด็จพระประการว่าผมจะตามและประสงค์ได้มาเกิดเป็นต้องแก้ตาตามในมันตะกอนสัตว์ที่ภาครักษาเรื่องตัวแห่งนั้นไม่ได้พูดจากเกณฑ์และก็พระวัตถุทั้งหลายอันนี้ก็ผีเข้าดงเข้าวังเข้าเรือนเข้าที่หลังแรงที่บ้านเข้าตัวมาตกตาขอได้ก็ได้แต่
แม่บอกเขาเร่งเร่งเพลงหน่อยบอกให้ได้ยินเพลงเลย
อายุปีเดือนวันยามเป็นไปตามหลักการการสิ่งที่ดีเสริมดีสมมาตรฐานของพระเจ้าเป็นเสนาวิวัฒน์ปีปีโยวิวัฒน์ตุสัพพะโลกวินาศโตมาเตภวะตุสัมโยสุขีอายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน
โน้ขอเพลงดังหน่อย
อายุวันโนสุขังพลังวิชาปานังนิพพานังสรณังสุขัง
สาธุ ขอบุญจิตบุญตาทุกๆโรงทานที่ได้พร้อมจิตพร้อมใจในโอกาสวันนี้
มันได้ยินอ่ะ
ได้มาจะเลี้ยงโรงทานนะครับ ในวันทำบุญนะครับพิธีทำบุญทอดพระป่า นะครับเพื่อการศึกษา ครบรอบร้อยสามปีนะครับโรงเรียนบ้านแม่แฝกในวันเสาร์ที่แปดกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปดในโอกาสนี้ นะครับขอขอบคุณนะครับไปยังทุกๆโรงทานนะครับ เป็นว่าตานน้ำขอได้เป็นเศรษฐี ตานดีนะก็ขอให้มีผลนักๆนะครับนะ นะครับ เอาซึ่งว่าโรงทานที่มาแสดงนี้ก็หลายๆโรงทานเหมือนกันนะครับ ก่อนที่โรงทานจะได้จัดเลี้ยงนะครับก็ขอให้เอาถวายพระสงฆ์ด้วยนะครับเด้อ ไปลืมนะครับนะ กับข้าวนะครับที่พี่น้องนำมาจัดเลี้ยงโรงทาน ก็ขอให้มาเอาน้อมถวายท่านพระคุณเจ้าคณะสงฆ์ด้วยนะครับนะเป็นการได้ถวายผ้าเพลพระคุณเจ้าด้วยนะครับ คิดว่านะครับตอนนี้ก็คงจะรอครัวน้องแม่ก่อนนะครับนะที่จะได้มาจะเลี้ยงถวายโดยท่านพระคุณเจ้าคณะสงฆ์ ลงทานนะครับ ก็ขอเพื่อเอาใจนะครับ ใส่ภาชนะที่พี่น้องนำมาจะเลี้ยงนะครับเอามาถวายท่านพระคุณเจ้าคณะสงฆ์โดยนะครับเนาะ ถือว่าเราได้ถวายจะเลี้ยงพระสงฆ์ร่วมกันนะครับนะ หลังจากนะครับ ลงทานก็ไปฟังปล่อยเที่ยนะครับเนอะใจเย็นๆนะครับ นะ จัดเลี้ยงนะครับ คณะสงฆ์เนาะ ไปได้สักคำเนาะเขาค่อยเปิดลงทานพร้อมๆกันนะครับนะ เขาค่อยเปิดลงทานพร้อมๆกันนะครับเพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยเนาะ เพราะว่าทุกท่านก็ได้ตั้งจิตมาร่วมทำบุญในโอกาสอันเป็นมหามงคล วันนี้วันเสาร์นะครับนะเป็นวันมั่นนะครับวันนี้ วันนี้นะครับวันนี้เป็นวันมั่นนะวันเดือนห้าเลยนะถ้าลงด้วยวันที่ห้าถึงก็เหมาะนะจะเป็นเสาร์ห้า วันที่ห้าเดือนห้านะครับเนาะ สำหรับนะครับพิธีนะครับทอดผ้าป่าก็คงจะอยู่ที่ประมาณสองทุ่ม ของค่ำคืนนี้ เพราะว่าแต่ละ ต้นนะ นะครับแต่ละชุมชนแต่ละร้านค้า นะครับเพื่อจะได้ตั้งต้นนำแห่ต้นผ้าป่าเข้ามาร่วม